สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทดลองในการเติมบู bluetecboost นะครับ อ่าโดยการเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ก็เติมเข้าไปนะครับ เพราะว่ารถผมมันมีการใช้งานมาแล้วแหละแต่ว่าก็เติมเพื่อความทดสอบที่ความที่ที่มันได้แม่นยำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จะรอหาสถานที่ลองแปดสิบร้อยยี่ให้นะครับนะเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับอ่าไม่บีบแตรนะไม่บีบแตรไม่ใช่ไม่ใช่รถมาด้าสีแดงนะฮะ <laughs> แล้วรอดูครับหาหาที่ให้นิดหนึ่งนะครับ ว่าจะได้อัตราเร่งเท่าไหร่นะครับ ดูปล่อยว่างๆก่อนสักครู่หนึ่งครับ มันไม่มีรถว่างอุตส่าห์ดูว่าเออแดงไม่แดงแล้วว่าตรงนี้ระยะสั้นเกินไม่ได้ครับ ต้องต้องยาวๆเลยนะต้องยาวๆเดี๋ยวลองทดลองแปดสิบร้อยยี่ได้เปล่านะฮะไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารถเยอะไปไหนนะฮะมันต้องมันต้องหาที่จริง ๆ นะครับ มันมันได้แค่นี้นะครับเขาจะด่าหัวผมไหมเนี่ยขับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่บนมาตรบัตรเทียบ จี พี เอส มันก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสี่แบบเจ็ดสิบสี่นะข้างบนก็แปดสิบนะข้างล่างก็อยู่เนี่ยเนี่ยอันนี้ผม โอ บี ดี ผมเอาไว้ดูความเร็วดูบูทดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เกียร์ห้านะเดี๋ยวจะเอาเกียร์สี่นะครับเอาที่เกียร์สี่อ่ะรอยาวๆครับ กดดูสักแป๊บนะฮะเลยกดไปก่อนนะฮะหาหาที่นิดนึงอ่ามันไม่มีที่ครับแต่ตรงนี้จะถ้าจะเอาระยะ ต้องถอนคันเร่งเยอะเลยครับ มีว่างไหมอ่าลองดูนะฮะ ตรงนี้จะได้หรือเปล่านะฮะแต่เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมเบรกเองครับสามสองหนึ่งกดเพราะธรรมดานะโหมดธรรมดานะอ่ะสามสองหนึ่งไปรถตัดหน้าครับรถตัดหน้าครับไม่ได้จริงๆอ่ะนะฮะบางครั้งก็ไม่รู้จะด่ายังไงนะครับ เวลาเราขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะฮะว่า ปกติถ้าผมแตะคันเร่งแบบนี้นะอ่าอันนี้คือบางๆนะครับ ไม่ได้แตะเยอะนะ ดูบูทครับ ขึ้นนิดเดียวเอง ปอนด์เทอร์โบขึ้นนิดเดียว ไม่ได้ไม่ได้ใช้ใช้ boost เยอะนะฮะคันนี้อยู่ที่ประมาณสิบห้าปอนด์นะครับสิบห้าปอนด์ไม่ใช่ isuzu D-Max สองจุดสองนะมันไม่ใช่ isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้านะที่ใช้ยี่สิบแปดปอนด์ในการ boost อยู่ประมาณนี้ อืม โอ้ ไปไกลเลยครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะกดแบบเต็มๆนะฮะ อ้าวสามสองหนึ่งไป ไม่รู้ว่าขึ้นเร็วขึ้นช้านะฮะ ไม่รู้ว่าขึ้นเร็วขึ้นช้านะครับ แต่ว่าถ้าสูตรหนึ่งร้อยเมื่อกี้ มันมามันมาเกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่ก็จะตื้อๆหน่อยๆเพราะว่าอากาศดูอากาศที่ผมทดสอบเลยนะฮะสามสิบแปดองศา ยิ่งร้อนยิ่งขึ้นช้านะครับ แต่ถ้าเย็นยิ่งเย็นยิ่งเร็วนะครับ ยิ่งเย็นเร่งเร็วอ่าเดี๋ยวนี้ก็คือ Eco Mode ไอ้ Power Mode ไอ้โหมดธรรมดาไม่ใช่ Power Mode ถ้ากด Power Mode มันจะเป็นยังไง นะครับ ก็ทดสอบให้ดูว่าเออมันก็ยังมีพอมีพละกำลังนะแต่เพราะว่าเมื่อกี้ผมกดมิดเลยเกือบประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ได้มิดตีนนะประมาณครึ่งหนึ่งกว่า boost จะขึ้นแต่ไม่รู้ว่า boost ขึ้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะครับ ก็ทดสอบให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไง แต่ว่าคือถ้าทดสอบจริงๆอ่ะมันต้องอุณหภูมิเท่ากัน นะครับ เหมือนเหมือนที่ผมทดสอบตอนที่เป็นอ่าน้ำมันถังน้ำมันเท่ากันอุณหภูมิเท่ากันมันจะดีดีที่สุดแต่ถ้าเราทดสอบแบบนี้คือการทดสอบมันจะคลาดเคลื่อนค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะ drop ลงหน่อยนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะ นะครับ ก็พูดกันตรงนี้เลยว่ายังไงก็มี drop นะฮะมันยังไงก็มี drop แล้วดูสภาพถนนนะฮะ สภาพถนนสภาพของที่ผมขนมานะครับ มันก็จะมันก็จะทำให้อัตราเร่งที่แบบว่าแปดสิบร้อยยี่อาจจะอาจจะ drop ลงหน่อยเพราะว่า ครับวันนั้นอ่าวันที่ผมทดสอบอ่า ศูนย์หนึ่งร้อยผมนั่งคนเดียว แล้วข้างหลังไม่มีสัมภาระอะไร แต่อันนี้มีสัมภาระครับ มีของ อ่า น้ำก็สิบกว่าโลเกือบเกือบสามสิบสี่สิบโลแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเร่งส่งมันก็จะมีกำลังนะ เมื่อกี้ผมใส่เกียร์ไปที่เกียร์สี่นะ แต่ถ้าสามก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะครับ ก็พูดกันตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้เราขับแบบชิวๆธรรมดาได้เลยนะครับ เราก็ขับแบบชิวๆไป นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถรถเดี๋ยวนี้ก็ขับกันยากนะฮะขับกันช้ามากนะโดยเฉพาะรถข้างหน้าผมเป็นรถตู้ทึบซะด้วย <laughs> เข้าใจนะว่าแบกแบกของหนักนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองแบบ มาแบบเรื่อยๆชิวๆ ไม่ได้รีบอะไรนะครับ ประมาณสักเกียร์สามเกียร์สี่นะ ประมาณสักเกียร์สามเกียร์สี่ก็ก็ขึ้นได้นะ หรือไม่ก็เกียร์หกเกียร์หกแล้วเร่งส่ง นะครับ เดี๋ยวจะลองทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยววิ่งไปสักพักหนึ่งก่อน อันนี้คือเกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้านะ อ้าว หลายๆคนถามว่าแล้วเกียร์หกมันจะขึ้นได้ไหมอ่ะอันนี้ไปแล้วรถโล่งนะครับ อ่ะแล้วรู้แล้วฮะเกียร์หกนะ ปกติเกียร์หกรีโวเดิมๆอ่ะ ขึ้นไหมครับอ่ะขึ้นไหมดูที่ตามมาตรวัดนะครับ ขึ้นไหมครับ อ่ะขึ้นมา อ่ะแบบตรงๆนะ ขึ้นไหมครับ อ่ะ ดูเอาแล้วกันครับว่าขึ้นหรือเปล่านะฮะ แค่นี้ก็เบรกจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีระยะเบรกแล้วนะครับ เออนะให้เห็นนะครับว่า เมื่อกี้ไม่ได้กดเยอะนะ กดแค่พอให้เห็นว่าเออ boost boost มันอยู่ประมาณไหน นะครับ boost มันอยู่ประมาณไหนแล้วก็ได้ไหมนะ อันนี้คือเกียร์หกนะครับเอาเกียร์หกนะ เกียร์หกไม่ได้กดคันเร่งเยอะนะครับ อันนี้คือแต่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 มันก็มันก็ติดเท้านะ เนี่ยแต่แต่ติดเท้านะนะครับ ส่วนแปดสิบ ร้อยยี่ทุกคนเราไปจับเวลาดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ถนนเส้นเนี้ย คุณพี่รถบรรทุกก็นู่นนะฮะข้างข้างหน้าเห็นไหมฮะ นู่นน่ะหลังคาไกลๆนู่น นะครับก็ ขับได้แบบเนี่ยอันนี้คือความเร็วที่ที่ขับได้นะตามมาตรวัดนะไม่ใช่ตาม จี พี เอส ตามมาตรวัดนะครับนี่ตามมาตรวัดผมนะ เนี่ยขับได้อยู่แค่เนี้ย ขับได้อยู่แค่เนี้ย ประหยัดน้ำมันไหมฮะนี่คือแบบคันเร่งแบบบางๆนะนี่บูทบูทขึ้นนิดนึง อันนี้บูทขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้กองกองเป่านานแล้วแหละแต่ว่านี่ ถามว่ามันมาไหมมันก็มาครับอันนี้กด กดอยู่ประมาณอ่ะบูทอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ปอนด์โดยประมาณนะครับ ว่าจะแซงก็แซงไม่ทัน เนี่ยนะฮะดูดูนะครับนี่ เออเวลาตัดจังหวัดอย่าไปด่าเขานะนี่ผมอัดคลิปไม่เห็นนะ เนี่ยผมไม่ได้มีเวลามานั่งอัดคลิปเดี๋ยวจะหาว่าผมมีเวลามานั่งอัดคลิปเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยดูครับเนี่ยสภาพ เนี่ยให้ผมด่าไหมล่ะ นั่นแหละ นะครับเราก็พูดกันตรงๆนะเออ รถบ้านป้าแกเด้อเนี่ยดูดินะฮะ ขับกันแบบเนี้ย เนี่ยดูระยะเหลือบานเลย นะครับเมื่อกี้ขับตามมาแปดสิบผมบอกโอ้ยถ้าขับขนาดนี้ก็ไปขับเลนซ้ายเถอะลูกพี่ นะครับอ่ะ สรุปแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือตอนแรกว่าผมจะกด ที่แปดสิบแล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมขอด่านิดนึงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เกินเหตุเกินผลนะ เออ ฉันจะขับตามใจฉันก็ไม่ได้นะประมาณนั้น นะครับ เนี่ยเออขับได้อยู่นะสบายๆครับคันเร่งบางๆ แตะเรื่อยๆแตะเรื่อยๆก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับอ่าข้างหลังผมก็มีรีโวคันหนึ่งนะ นี่ข้างหลังผมมีรีโวคันหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมยังใช้กล้องตัวเดิมนะหนูกล้องที่ผมติดไปคุณอยู่นู่นนะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อธิบายแบบสั้นๆเนาะว่ามันมีแรงไหมอ่าทีนี้ผมจะหาพื้นที่ก่อนก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ อันนี้ค้างไว้ที่แปดสิบนะ ค้างไว้ที่แปดสิบนะครับ อ่ะสามสามสองหนึ่งอ่ะเกียร์หกนะ อ่ะดูนะครับว่าแปดสิบผมเนี่ย ถ้าเค้นขนาดนี้แล้วมันจะพ้นไหม นะครับรถสิบล้อก็ช้าหน่อย นะครับก็สรุปให้แบบว่าแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยไปเทสอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงตอนนี้คืออุณหภูมิมันอยู่ที่สามสิบแปดองศาค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรบอกเลยนะครับหน้าร้อนปีนี้ห้าสิบองศาแน่ๆสรุปก่อนแล้วกันนะครับ ใส่มาดีไหมดี ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนิดนึง เออแต่ศูนย์ถึงร้อยผมเห็นผลนะ ศูนย์ถึงร้อยเห็นผลก็คือได้เก้าวิกว่า จากสิบสองเหลือเก้าวิกว่าเพราะว่าผมผมสับเกียร์ว่าวด้วย นะครับสับเกียร์แล้วลากลากว่าวแต่ตามจริงมันต้องยัดเอายัดเอาเลยถ้ายัดเอามันก็ดี นะครับยัดเอายัดเอามันก็จะมันก็จะได้ได้ตัวเลขที่สวยกว่านี้นะครับ ก็หักลบแล้วนะครับหักลบที่แบบที่เดี๋ยวอ่าฝืดๆหน่อยนะครับมันต้องต่อถ้าเราจะวัดอย่างนั้นต้องต่อเกียร์แบบต่อเนื่องนะครับ เนี่ยมาแบบนี้นะ ไม่ได้ว่ากันหรอก นะครับ เออผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าใครนะผมเข้าใจนะเพราะรถยาว รถมันยาวต้อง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 เผื่อระยะให้เขานิดนึงนะเออถ้าเห็นไม่เห็นคลิปผมก็ <laughs> อย่าด่ากันนะ นะครับก็ตบไฟให้เห็นนะ เออเดี๋ยวลองทดสอบดูครับอันนี้คือเกียร์สี่นะฮะเกียร์สี่คือ อัตราทดเกียร์มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อืม อ่ะตรงนี้มีระยะอยู่ครับมีระยะเหลืออยู่นะนิดหน่อย เนี่ยดูครับเอาแค่นี้พอครับนี่เอาแค่นี้ให้เห็นว่าเออ เวลาปล่อยคันเร่งมาเนี่ยปกติถ้าเป็น eco mode เนี่ยผมจะไม่เคยได้ตัวเลขนี้เลยนะครับก็อยู่ boost อยู่ประมาณนี้ครับ นะ ทดสอบให้เห็นจ่าๆนะครับว่าเออมันก็ ดีขึ้นกว่าเดิมคันเร่งเบาขึ้นติดเท้าขึ้นนะครับ และยิ่งเราใส่พรีเมียมไปด้วยนะครับแล้วมันบอกเลยนะครับว่าจะดีมากเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่งทันทีนะครับ สรุปให้ก่อนนะครับว่าอัตราเร่งดีขึ้นนะครับกดกดเป็นมากดเป็นมาอยู่ก็ถือว่าทำสามารถทำความเร็วได้ดีนะครับทำความเร็วเอ่อสามารถทำให้รถนั้นวิ่งทะเยอทะยานได้ดีแต่ข้อเสียก็คือหนึ่งแพงชิบเป๋ง เราเติมพรีเมียมก็ว่าแพงแล้วนะพรีเมียมก็ล่อไป สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า แต่ถ้าเติมถ้าเจอถ้าซื้ออ่า bluetecboost มาใส่อีกเป็นน้ำยาล้างหัวฉีดอีกก็ ก็จะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเสียตังค์เพิ่มขึ้นเหมือนเราซื้อ AdBlue อะนะครับค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นในส่วนหนึ่งนะครับก็เราก็ต้องแลกมานะแลกมาด้วยสุขภาพรถที่ดีเหมือนเหมือนเหมือนรถกินอาหารเสริมประมาณเนี้ยนานๆทีกินทีก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยอมที่จะเสียเงินเพื่อจะซื้ออาหารเสริมให้กับรถของตัวเองก็จะได้ขับแบบสบายๆชิวๆได้นะครับวันนี้ตามจริงผมมีภารกิจรีบด้วยนะ นะครับภารกิจรีบไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ นะครับบ่ายบ่ายสามยี่สิบแล้วไม่รู้จะทันไหมนะครับก็คงจะไปแบบเรื่อยๆนั่นแหละครับเพราะว่าดูสภาพถนนฮะบางคนก็ขับรถเร็วซะเหลือเกินนะฮะเร็วกว่าเร็วกว่ามดก็มีนะบางคนนะ นะครับบางคนก็ ก็ไม่รีบอ่ะก็แค่ฉันอยากไปเรื่อยๆเรื่องของฉันประมาณนั้นนะครับ ก็สรุปก่อนนะอัตราเร่งดีแล้วก็ อัตราสิ้นเปลืองอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงยังไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งไปอะไรมากมายนะครับ แต่เท่าที่ลองกดกดกดดูอะนะแล้วผมเติมน้ำมันกลับไปเมื่อกี้ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็อยู่ประมาณ สิบสองจุดศูนย์สาม นะครับ สิบสองจุดศูนย์สาม เพราะว่าผมเป็นคนเป็นคนเหยียบเหยียบนิดนึงเพื่อให้รถนั้นได้วิ่งได้วิ่งเต็มเต็มแรงม้าแรงบิดของเขาจริงๆนะครับ แต่ถ้าอยากดีก็คือต้องเติมต้องวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเติมน้ำมันกลับ มันก็จะมีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า มีความเที่ยงตรงในการ test ค่อนข้างดีกว่า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากฝากด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เราจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ